สวัสดีฉันชื่อการซินหยาน วันนี้ฉันจะมาเป็นไกด์พาคุณเที่ยวในเมืองจีน อันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจ หยานเอ๋ออยากนำมาเสนอคุณ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ไหนถูกใจเม้นพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับหยานเอ๋อได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ภูเขาชิกะตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของจีน เป็นสถานที่สำคัญทางธรรมชาติที่สวยงามและกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่น ภูเขาแห่งนี้มีพื้นที่กว่า 70 ตารางกิโลเมตร มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและความสำคัญทางวัฒนธรรม ตลอดจนธรรมชาติที่หลากหลาย ธรณีวิทยาของภูเขาชิกะเป็นเหตุผลหลักสำหรับความงามตามธรรมชาติภูเขาส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินแกรนิต ซึ่งทำให้มีภูมิประเทศที่เป็นหินโดดเด่นการก่อตัวของหินแกรนิตสร้างภูมิประเทศที่ขรุขระและน่าทึ่ง ซึ่งไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ภูเขายังเป็นที่อยู่ของแม่น้ำและทะเลสาบหลายสาย ซึ่งเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดเรียกว่าทะเลสาบชิกะ ซึ่งกลายเป็นจุดตกปลาและพายเรือยอดนิยม ป่าบนภูเขายังเป็นลักษณะทางธรรมชาติที่สำคัญเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ ภูเขาชิกะไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังมีมรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนานที่มีอายุนับพันปีอีกด้วย ในสมัยโบราณเชื่อว่าภูเขาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เทพเจ้าและวิญญาณสถิตอยู่หลายคนยังเชื่อว่าภูเขามีความสำคัญทางจิตวิญญาณและยังคงปฏิบัติศาสนกิจต่างๆที่นั่น ภูเขาชิกายังเกี่ยวข้องกับตำนานจีนที่มีชื่อเสียงซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของนายพลผู้กล้าหาญที่ต่อสู้กับผู้รุกรานและต่อมาได้รับการประดิษฐานเป็นเทพเจ้า ในเวลานี้ภูเขาชิกะเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการท่องเที่ยวและการพักผ่อนหย่อนใจ ผู้เยี่ยมชมสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลางแจ้งที่หลากหลาย เช่นการเดินป่าเล่นสกี และตั้งแคมป์ การเดินป่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยม และมีเส้นทางหลายสายที่นำไปสู่ยอดเขา เส้นทางมีความยากแตกต่างกันไป ตั้งแต่เดินง่ายๆไปจนถึงปีนที่ท้าทายมากขึ้น แต่ทุกเส้นทางสามารถมองเห็นทิวทัศน์อันน่าทึ่งของบริเวณโดยรอบได้ ในฤดูหนาวภูเขาจะกลายเป็นสถานที่เล่นสกียอดนิยม ดึงดูดทั้งนักเล่นสกีมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ ผู้เข้าชมยังสามารถตั้งแคมป์ในพื้นที่ที่กำหนดเพื่อให้พวกเขาได้สัมผัสกับความงามตามธรรมชาติของภูเขาอย่างใกล้ชิด มีหิมะเฉพาะตั้งแต่เดือนเมษายนถึงพฤษภาคม และพฤศจิกายนถึงธันวาคม มีทางเคเบิลสองทางบนภูเขาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าเพื่อชมภูเขาที่สวยงามจากมุมสูง หลังจากผ่านไปประมาณ 15 นาที คุณจะมาถึงยะลากรีนเวฟแรนช์ที่มีเสน่ห์ ซึ่งอยู่กึ่งกลางทางขึ้นเขา ไร่สีเขียวอันกว้างใหญ่ประดับประดาด้วยดอกไม้ป่าหลากสี ฝูงแกะและฝูงวัวกำลังเล็มหญ้า มีเมฆสีขาวลอยอยู่ด้านบนทุกอย่างกลมกลืนมาก คุณจะถูกดึงดูดอย่างลึกซึ้งด้วยวิวหากหายใจเข้าลึกๆ คุณจะรู้สึกสดชื่นและตื่นเต้นกับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ทิวทัศน์ระหว่างทางจะคุ้มค่าแก่การชมภูมิทัศน์ของภูเขาหิมะนั้นแตกต่างกันในสี่ฤดูกาลกล่าวได้ในประโยคเดียว ดูหญ้าสีเขียวในฤดูใบไม้ผลิและดอกไม้ในฤดูร้อน และหิมะในฤดูใบไม้ร่วง และสีสันของฤดูใบไม้ร่วง ในภาษาทิเบตท้องถิ่นภูเขาหิมะชิกะหมายถึงภูเขาที่มีกวางแดง ซึ่งเป็นสัตว์มงคลของชาวทิเบต สัญลักษณ์ของความมีอายุยืน แม้ว่าจะถูกเรียกว่าภูเขาหิมะแต่หินจะถูกเปิดเผยเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงภูเขาหิมะชิกะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามในมณฑลยูนนาน ซึ่งชาวทิเบตในท้องถิ่นให้การยกย่องให้เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยสรุปแล้วภูเขาชิกะเป็นจุดหมายปลายทางที่มีเอกลักษณ์และน่าหลงใหล ซึ่งมอบการผสมผสานระหว่างความงามทางธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรมแก่ผู้มาเยือน มีภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละฤดูกาลและเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาในทิเบตมาตั้งแต่สมัยโบราณการเยี่ยมชมภูเขาชิกะคือประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดหาโอกาสมาเยือนเพื่อพบกับประสบการณ์ใหม่กันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe แล้วพบกับการซินหยางใหม่คลิปหน้าค่ะ